สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มินจะพาทุกคนมารู้จักกับกล่องรอดตายค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลผู้ป่วยนะคะ หลังจากได้รับการตรวจเชิงรุกโดยรถวิเคราะห์ผลด่วนพิเศษพระราชทานค่ะ และหลังจากที่ทุกท่านนะคะ ได้สแกน คิว อาร์ Code บนกล่องรอดตายของเรานะคะ ก็แสดงว่าทุกท่านเนี่ยได้อยู่ในระบบติดตามเฝ้าระวังผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ ในกล่องรอดตายนี้นะคะ จะประกอบด้วยยาและเวชภัณฑ์ค่ะ อีกทั้งเรายังมีระบบการให้คำปรึกษาทางออนไลน์ จากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง และอาสาสมัครที่ทางหน่วยอบรมมาเป็นพิเศษสำหรับการดูแลผู้ป่วย ที่จะคอยให้คำปรึกษาเคียงข้างคุณตลอดเวลาค่ะ โดยในกล่องรอดตายนี้นะคะ จะประกอบด้วยยาและเวชภัณฑ์ทั้งหมด หก รายการด้วยกันค่ะ ยาพาราเซตามอลค่ะ ยาฟ้าทะลายโจรค่ะ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว ปรอทวัดไข้ค่ะ หน้ากากอนามัยค่ะ และเจลแอลกอฮอล์ค่ะ ในช่วงที่เราทุกคนต้องดูแลสุขภาพของตนเอง หวังว่ายาและเวชภัณฑ์จากกล่องรอดตายจะช่วยให้อาการของทุกท่านบรรเทาลงไปได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากสถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สมาคมนิสิตเก่าจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ Engine Life The Sharpener และผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านที่ทำให้เกิดโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ